รีวิวพระวจนะ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการรีวิวพระวจนะนะคะ ในวันนี้เราก็มาพบกับพระธรรมเอสราค่ะ เป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ พระธรรมเอสรานะคะ ผู้เขียนก็คือเอสรา สาระสำคัญกล่าวถึงการกลับไปของผู้ที่เหลืออยู่ ช่วงเวลาที่เขียน สี่ร้อยห้าสิบ ถึง สี่ร้อยยี่สิบ ก่อนคริสตศักราช เราไปดูบทสำรวจในพระธรรมเอสรากันนะคะ ตอนที่หนึ่ง บทที่หนึ่งถึงหก บันทึกเรื่องราวของผู้อพยพชาวยิวกลุ่มแรกที่กลับไปเยรูซาเล็มและการสร้างพระวิหาร ตอนที่สอง บทที่เจ็ดถึงสิบ บรรยายถึงการเดินทางกลับไปของกลุ่มที่สอง ภายใต้การนำของเอสราและการปฏิรูปฝ่ายวิญญาณที่เกิดขึ้นตามมา ตอนที่หนึ่ง เริ่มต้นจากตอนจบของพระธรรมสองพงศาวดาร นั่นคือชาวยิวถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลย และประกาศไซรัสแห่งเปอร์เซีย ซึ่งอยู่ในช่วง ห้าร้อยสามสิบแปด ปีก่อนคริสตศักราช ที่ทรงอนุญาตให้ชาวยิวเดินทางกลับสู่ดินแดนบ้านเกิดได้ บทที่สอง เป็นรายชื่อของผู้ที่เดินทางกลับไปครั้งแรก ที่สำคัญคือมีชาวยิวประมาณ ห้าหมื่น คนเท่านั้น จากจำนวน หนึ่งล้านหรือมากกว่านั้น ที่อยู่ในกลุ่มแรกนี้บทที่สามนี้ เซรุบาเบลวงวางดาวิดและโยชูอามหาปุโรหิต ระดมประชาชนให้สร้างพระวิหารที่ถูกทำลายขึ้นมา ทำให้พวกศัตรูที่มุ่งร้ายต่อยูดาห์ใช้วิธีทางการเมืองเป็นเครื่องมือในการทำให้โครงการนี้ต้องหยุดชะงักลงระยะหนึ่ง แต่ในบทที่สี่ ในที่สุดงานนี้ก็เริ่มใหม่ได้อีก และพระวิหารก็ถูกสร้างเสร็จในปี ห้าร้อยสิบหก ก่อนคริสตศักราช ในระหว่างบทที่หกและเจ็ด มีช่วงเวลาประมาณ หกสิบ ปี ช่วงนี้เป็นสมัยที่เอสเธอร์ครองราชย์เป็นราชินีร่วมกับกษัตริย์เซอร์ซิสที่หนึ่งในเปอร์เซีย เอสเธอร์ได้เป็นพระราชินีเมื่อประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ปีก่อนคริสตศักราช บทที่เจ็ดถึงแปด บันทึกเหตุการณ์ประมาณ ยี่สิบ ปีต่อมาเมื่อผู้อพยพกลุ่มเล็กกว่า เดินทางกลับจากเปอร์เซียไปยังเยรูซาเล็มภายใต้การนำของเอสรา ในขณะที่ผู้เดินทางกลับไปกลุ่มแรกได้สร้างพระนิเวศของพระเจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอสราเริ่มการฟื้นฟูบทบัญญัติของพระเจ้าขึ้นในใจของประชาชน เอสราได้พบความเสื่อมถอยฝ่ายวิญญาณและฝ่ายศีลธรรมท่ามกลางพวกผู้ชายชาวยูดาห์ ซึ่งเห็นได้จากการสมรสกับหญิงนอกศาสนา ด้วยความเสียใจอย่างมาก เอสราสารภาพบาปของพวกเขาต่อพระเจ้า และอธิษฐานวิงวอนเพื่อพวกเขา บทที่เก้าและสิบ พระธรรมเล่มนี้จบลงด้วยการที่เอสรานำพวกผู้ชายให้กลับใจอย่างเปิดเผย และตัดความสัมพันธ์ทางการสมรสกับภรรยานอกศาสนาของพวกเขา ลักษณะพิเศษของพระธรรมเอสรา ประการแรก เอสราเนหมีเป็นบันทึกภาพประวัติศาสตร์เล่มเดียวในพระคัมภีร์ที่กล่าวถึงการฟื้นฟูของชาวยิวในปาเลสไตน์หลังจากการกลับจากการเป็นเชลย ประการที่สอง ลักษณะเด่นของพระธรรมเล่มนี้ คือระหว่างสองตอนใหญ่ๆ ในบทที่หนึ่งถึงหกและบทที่เจ็ดถึงแปด มีช่วงห่างประมาณ หกสิบ ปี พระธรรมเล่มนี้ครอบคลุมเวลาประมาณ แปดสิบ ปี ประการที่สาม เอสราแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าพระเจ้าทรงรักษาพระดำรัสของพระองค์และทำให้สำเร็จอย่างไร พระเจ้าทรงทำให้จิตใจของกษัตริย์แห่งเปอร์เซียดุจดังทางน้ำไหล เพื่อฟื้นฟูประชากรของพระองค์กลับคืนสู่ดินแดนบ้านเกิด และประการที่สี่ การจัดการของเอสราต่อพวกผู้หญิงนอกศาสนา ที่พวกผู้ชายชาวยิวรวมทั้งปุโรหิตได้แต่งงานด้วย เป็นการละเมิดพระบัญชาของพระเจ้า เป็นตัวอย่างแสดงให้เห็นอย่างลึกซึ้งว่าทรงเรียกร้องให้ประชากรของพระองค์แยกออกจากโลกของคนนอกศาสนาบางครั้งทรงใช้การผ่าตัดใหญ่เพื่อจัดการกับการประนีประนอมที่อันตรายร้ายแรง ท่ามกลางประชากรของพระองค์ การกระทำของเอสราเตือนสติประชากรแห่งพันธสัญญาอย่างหนักหน่วง ให้ระลึกถึงการทรงเรียกให้เห็นอาณาจักรแห่งปุโรหิตเป็นชนชาติที่บริสุทธิ์ ไม่ใช่เพียงชนชาติผสมอีกชนชาติหนึ่งเท่านั้น เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เชื่อว่าพี่น้องจะสนุกและได้แง่คิดต่างๆจากพระธรรมเอสรานะคะ และได้ข้อคิดอย่างไรนะคะ อย่าลืมแชร์ข้อคิดเหล่านี้มาได้นะคะ แล้วพบกันกับรายการรีวิวพระวจนะในครั้งถัดไปนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ